หลักการเกิดภาพ การเกิดภาพในกระบวนการถ่ายภาพ เกิดมาจากแหล่งกำเนิดแสง ให้แสงสว่างตกกระทบกับวัตถุที่เราต้องการจะบันทึกภาพ แล้วแสงนั้นเกิดการสะท้อน และหักเหผ่านชิ้นเลนส์ถ่ายภาพ ซึ่งปริมาณของแสงจะถูกควบคุมโดยขนาดของรูรับแสง ความไวแสงและความเร็วชัตเตอร์ เพื่อให้ปริมาณแสงตกกระทบพอดีกับวัสดุไวแสงที่ทำหน้าที่เป็นสื่อในการบันทึกภาพ หลักการทำงานของกล้องถ่ายภาพ คือเมื่อแสงตกกระทบกับวัตถุ เกิดการสะท้อนเข้าสู่เลนส์ ซึ่งทำหน้าที่ในการรวมแสงและหักเหแสงผ่านไดอะแฟรม ซึ่งสามารถปรับขนาดรูรับแสง เมื่อแสงผ่านไปยังม่านชัตเตอร์ที่คอยเปิดปิด เพื่อควบคุมปริมาณแสงที่เหมาะสมให้ไปตกลงบนฟิล์มหรือ CCD ก็จะเกิดเป็นภาพถ่าย กล้องถ่ายภาพทำหน้าที่คล้ายกันกับดวงตามนุษย์ การทำงานของกล้องถ่ายภาพสามารถแบ่งเป็นส่วนสำคัญได้2ส่วน คือส่วนที่ทำให้เกิดภาพ และส่วนรับภาพ ส่วนที่ทำให้เกิดภาพ ทั้งดวงตาและกล้องถ่ายภาพ มีส่วนที่เป็นเลนส์เหมือนกัน ดวงตาของมนุษย์นั้น ก่อนที่แสงจะตกกระทบลงบนเลนส์ ต้องผ่านชั้นของเยื่อโปร่งแสงที่เรียกว่ากระจกตา คอร์เนีย ซึ่งทำหน้าที่หักเหแสง เช่นเดียวกับสารที่เคลือบบนผิวเลนส์ถ่ายภาพ โดยเลนส์ถ่ายภาพจะมีไดอะแฟรม ซึ่งทำให้เกิดรูรับแสง aperture ขนาดต่างๆ เช่นเดียวกับม่านตา ไอริส ส่วนรับภาพคือส่วนที่เป็นตำแหน่งของวัสดุไวแสง หรือที่เราเรียกกันว่า ฟิล์ม เทียบได้กับเรตินาในดวงตาของมนุษย์นั่นเองค่ะ